สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์ Kawasaki Motoaholic ตากสินนะครับนี่นะครับ แล้วด้านหลังนี่ก็คือเป็น ZX 25R นะครับ ลูกค้ากำลังมารอรับนะครับ แต่ว่าเนื้อหาจริงๆวันนี้เราจะพามาชม เช็คระยะ 12,000 นะครับของรุ่น Ninja 400 เช็ค 12,000 เนี่ยใช้อะไรบ้าง เปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ยเราต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ครับเราจะมาดูในส่วนของอะไหล่ที่ใช้เช็คระยะ 12,000 โลของรุ่น Ninja 400 นะครับ ก็จะมีในส่วนของของเหลวนะครับ อย่างแรกจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นไส้กรอง น้ำมันเครื่องนะครับ เป็นของแท้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจะมีหัวเทียนนะครับ เป็นยี่ห้อ NGK นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นแหวนรองน็อตถ่ายนะครับ ตัวนี้ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ทุกครั้งนะครับนะฮะ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นในส่วนของไส้กรองอากาศนะครับ ตัวนี้เราสามารถ เปลี่ยนในรอบของ 12,000 โลได้ นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าอยากเปลี่ยนลูกค้าก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ วิธีการ service นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของหน้าห้องช่างนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูว่า วิธีการเปลี่ยนอะไหล่ต่างๆเนี่ยเขาทำไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังทำเช็ค 12,000 โลนะครับ นี่คือวิธีการเอาหัวเทียนออกนะครับ ผมจะให้ดูกรองอากาศเก่าก่อนว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับกรองอากาศเก่าก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สภาพแบบว่า กังมากนะครับ อันนี้ขนาดแค่ 12,000 โลนะครับเนี่ย ผมเพิ่มเติมไปนิดนึง ทุกครั้งที่มีการเช็ค 12,000 โลนะครับ ช่างก็จะทำการเช็คแรงดูดสุญญากาศนะครับ หรือว่าเช็ค vacuum นะครับ ให้ทุกครั้งเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่มีการเช็ค 12,000 หรือรุ่นอื่นๆที่มีการเช็ควาล์วหรือเป็นรอบตั้งวาล์วนะครับ ก็จะเช็คแรงดูดเสมอนะครับ อย่างที่บอกนะครับอะไหล่จากศูนย์จะเป็นอะไหล่แท้นะครับ อะไหล่แท้จากโรงงานเลย สบายใจได้นะครับในเรื่องของ service นะครับ ผมจะพาไปดูอะไหล่เก่านะครับ กับใหม่ต่างกันยังไงนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่จะเป็นของใหม่นะครับใหม่กิ๊กเลย นี่จะเป็นหัวเทียนนะครับ หัวเทียนใหม่กับเก่าอันนี้หัวใหม่ เห็นไหมฮะ สีเงินเงาวับเลย ครับ ต่างกันมากนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องเข้าศูนย์บริการนะครับ เพราะว่าจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเราเปลี่ยนของใหม่ให้ตลอดนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การรีวิวนะครับ การเช็คระยะ 12,000 ของรุ่น Ninja 400 นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะนำรถเข้ามาเช็คระยะ 12,000 หรือว่าระยะอื่นๆนะครับ ก็สามารถติดต่อมาจองคิวได้ที่เบอร์โทร 02 นะครับ 876 6040 นะครับ หรือจะเป็นเบอร์มือถือนะครับ เป็น 087 นะครับ 4941333 นะครับที่นี่ได้เลยนะครับ ที่ศูนย์บริการ Kawasaki Motoaholic สาขาตากสินนะครับสามารถโทรมาปรึกษาได้ในเรื่องของส่วนของอะไหล่แล้วก็ราคานะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่ของ Kawasaki นะครับ เราก็รับหมดรุ่นนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ